บอกไว้สะใภ้เจ้าบ่าวเพื่อเจ้าบ่าวอยู่ตอนไหน
เพื่อซะ
ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องใน FC สบายดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับซองนิ้มสาวผู้ไทยอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย และตอนเช้ามื้อนี้นะสนิมว่าสิไปมัดแขนหมู่นะ คือเมื่อคืนนี้เขาเจ้าก็งานดอง แต่ว่ามื้อเช้านี้สิไปมัดแขน เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศน้ำเดียวทุกคนว่ามันเป็นแนวเลยเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งอยู่คลิปนี้ละพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปงาน เป็นแนวเลยผ่านอยู่บ่ อันนี้กระเป๋าเสื้อโทรศัพท์ กระเป๋าก็จนแปรหมดละนะคือคนเจ้าสาวพี่น้อง ข่อยก็เห็น คนละฝะโหยเลยกับอันเฮินสาวนิมนะ เดี๋ยวไปโซนกับสาวพรพี่น้องเอ้ยนี่มีครูอยู่บ้านน้อยนะ ตอนนี้ก็มาโซนเขาสาวไซกับสาวสิดา พูละไปงานพูละพี่น้องเอ้ย สองสาว นุ่งเสื้อครูอีก
สบายดี FC เพิ่มเบอร์ละน้อย
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในงานน้ำเดียว
นี่ได้ไปมื้ออื่นพูดเพิ่มเบอร์แล้ว
ตอนนี้มาฮอนเฮินเจ้าสาวพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเจ้าสาวแต่งตัวอยู่ทางในพุ่นนะ จักอยู่เซอ พุ่นบ่เจ้าสาวนะ เก็บตัวอยู่ห้องพุ่นบ่ คนกะหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้ว นี่เจ้าสาวกับเจ้าบ่าว โอ้เจ้าสาวงามเป็นพิเศษมื้อนี้แต่งตัวแล้วแล้วเนาะ
เอามาแม่
บ่ไว้สะใภ้เจ้าบ่าวเพื่อเจ้าบ่าวอยู่ตอนไหน
เพื่อซะ
แต่งหน้างามเนาะ อันนี้สิเป็นเครื่องสุมาทางไฟสายเนาะ ไฟสายหรือว่าไฟยิงยันติพี่น้อง
เครื่องสมาปูญา
เครื่องสุมาปูสุมาญาสุมาญาน่ะเอาสิ้นบ่ มีสิ้น
จักแสนอ่ะ
สิ้น
เสียนเดียว
ปูกับสนะ
ปูกับผ้าสลงสเล็ง ได้สั้นๆนึงเนาะนี่กะ ตอนนี้ออมมานั่งอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
นั่งอยู่นี่ประเด็ดฮ้อนแท้
พระเจ้าสิมายายไพ่สะแขนเนาะไพ่สะแขนมัดนั่นเจ้าบ่าวเจ้าสาว กี้นี่กัน
สองอันแล้วว่าผู้ชายผู้หญิง
มัดทงผู้หญิงบ่
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายต่างหากบ่
เขาก็จะพูดเนาะ
เออ
เอาก็ได้แล้วมึง
เจ้าในไปมัดแขนพี่น้องเอ้ย
น้ำกินเป็นแก๊สอยู่เลย
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนนะ
นะฮะ
อันนี้สิเป็นแกงอะนะ
แก๊สน้อยๆเลยไปเอาแล้วก็
แกงกระดูกเสื้อพักพี่เลย
ได้เออนะ
อันนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ
ไปยายกันทายเลย อยู่แล้วโต๊ะฮะนะ
ไปเสื้อก็ได้กินอยู่หั่นส้มตำนะ
ยังไม่ยังเห็นเด้อไปแม่ ไม่เขากินจะไม่ได้เขานะ บ่ได้มันลาย
สาวพ่อพี่น้อง เสื้อเขาใส่ เห็นไหม ที่เราเขาไปมัดทางนะ
รอดแล้วมาได้แทนนะถ้าเราได้ ได้ถ้าเราได้แทนนะ
มัดแขนแล้วแล้วเดี๋ยวออกไปทาหนังทาแต่ทางนะทางนอกคนนะแล้วกระทะเขาเจ้าแห่เคยมาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นบอนไทยรูปเนาะ มัดแล้วบ่สะพอน
ย่างกำลัง
มัดแล้วว่าแขนเขานะ
มัดแล้วพันกีบ
โอ้
มีเงิน
แค่ละ1,000 บาท
เสื้อเงินเนแน่
นี่มีคือเดียว
มัด จะมัด1,000 บาท
ได้ขอน้ำ FC นี่
ขอแล้วแหละ ขอหลายๆเด้อ
เมื่อขอแล้วนี่ก็ไม่ได้ สาวน้ำบุญ ไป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  ตอนนี้ก็เพิ่นเจ้าสาวก็ได้ถ่ายรูปนำเจ้าสาวเนาะมาแสดงความยินดีนะ
แม่เอ้ยมัน
เอามากินข้าวเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ป้อนคำเจ้าสาวเนี่ยป้อนเขานะตัวนี้
มาเด้อมาเด้อ คนเจ้าสาว
คำน้อยก็เราป้อนเจ้าสาวก็คำเยอะๆแน่
เจ้าสาวแก้ม
ไปยับไปพูดไปยับไปพูด
ป้อนแน่เจ้าบ่าวนะยิ่งแม่ถือ
เลยจะบอกอย่างนี้
นิ่ม เจ้าบ่าวถือกองนี่มีผู้ป้อนบ่
บอลได้จะบ่าวดูกล้อง
สะพอดนะแพ่มาเฮ็ดพี่แล้วนะ
นี่นะบอกถ้ารัดเจ้าบ่าวรัดเอาอัน
เฮ็ดประตูเงินประตูข้ามหม้อ
แมน พ่อได้เงินได้
<laughs> หายังประตูอันเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวว่ามันสิมนเสียนคือคืนซำเลยเนาะ เดี๋ยวจะน้อยเขาแห่เคยมา อันนี้คือประตูนะ กว่าจะได้เมนี่ไม่ได้ง่ายได้ต้องผ่านด้านสามด้านพู จะไปทางเลยว่าทางนี้นะ สามด้าน ทางเจ้าบ่าวไก่แห่เคยมาแล้วพี่น้อง ผ่าด้านผ่าด้าน
คนยังที่นี่นะ
สามประตู
เงินประตูทองประตูข้ามเขาเอ็ดนั่นนะ
เดี๋ยวโหนออกไปเอามาพี่น้อง เจ้าบ่าวพุ่นละ
แต่ที่ดาเลยมีอะไรมอนบ่ เอาไปเอาแบ่งย่าลานทั้งนี้นะไปเถิด
อันนี้กัน แลนมาว่า อุ้มแล้วก็แลนมาเนี่ย เออ แบบนี้ก็ใครเนี่ยเนาะ นี่อาสาดออกมาป้าเนาะนี่จังไปได้อุ้ม
ชอบไม่ได้ละ ไปทางไอ้ทูไป
เอาพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ งานนั้นมัดแขนแล้วก็ถือว่าแล้วแล้วนะ เดี๋ยวซุมพ่อยก็จะได้มาพากันมือก่อนเพราะว่าพี่โดฟัดนี่นะ <laughs> มีพ่อเบบ่ลือแนวเลย เดี๋ยวพากันมือก่อนมานี่เดี๋ยวแนวเลิกกะแล้วจากนั้น หลังจากที่เรียนมาแต่งานดองแล้วก็พี่น้องสิพาเดี๋ยวมากินส้มนะกินส้มอยู่เฮือนสาวสิดา ส้มมะม่วง มะม่วงพอดี มะม่วงเพิ่นนะสิดา
ทักแลแม่นหมูกระเชง
มีแม่นเอามงกระโซนะมงกระเสนไหม เอ้ย เดี๋ยวอันปาดหูมะม่วงล้างก่อนพี่น้อง
ทางมะนาวทางปลาแดะทางนั้นขนม และทางก็ไม่
มันเลิกก็มีแต่ไปงานแต่งเขา
อีให้
ว่างานแต่งเขาดิ
อีใช่
<laughs> อย่าถามเด้อว่าสนิมมื้อเลยสิเอาผู้สแนนสนิมยังบ่ทันได้ปก <laughs> ยังบ่ทันได้มีสายแน่น สายแน่นยังบ่มี แฟนก็เลยยังบ่มา
ถามพ่อแม่งพ่อไอ้ดำมันมีกินบ่
เห็น FC หลายๆคนถามว่าเมื่อเลยสนิมสิเอาผู้ สาวนิมยังบ่มีฮอตแฟนสิเอาผู้ได้แนวใด สนิมสิมาปาดอัน หมูมะม่วงนี่อ้อเดี๋ยวเฮาสะพอนมันตำมัน ตำปลาแดะ ปลาแดะตวง กินกับแจ่วมะม่วงพอดีเทงเลยตอนนี้นะ ปาดหมดนี่บ่มะม่วงนะ
แล้วบนเลยดำยังไม่กิน
ปาดปูแล้วแล้วก็สิมาล้าง ล้างสกปรก มึงนี่บอกกระซามอยู่ไหนฮะนะ ใช่ ซ้ำให้ข่อยแน่เอาซ้ำสาวเจ้าพี่น้ำพี่สาวเจ้าพี่
นี่วันนี้
อันกินนะเขาเพิ่ม ล้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย พอพ่อตำแล้วแล้วมาแจ้วนะ ล้างแล้วแล้ว เอาไหมปลาแดกนะ
ยังแต่น้ำตาลอ่ะที่ถ้อยอันโหเซอร์นี้พ่อมตัว นี่ โบ
ปลาตกแต่แซ่บอะไร
โทรไม่ดำเนาะ
ปลาแดกตู้
โบเซอร์ โหเซอร์อันเขา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่ตัว
<laughs> ว่าหยอกซื่อๆนี่พ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแล้ว
พอสิกินคำใหญ่ๆให้เบิ่งเด้อ เอาดูสาวสีดาวดู
แซ่บบ่
คักเด้ เมื่อคืนนี้อันมาเอาเบแล้วมากินอันมะม่วงแกช่วง
มั้ง สะพอนจักเป็นนั่นเลยทรงนี่
สะพอนช่วงนี้นะคาเวดองหลายขนาดมีแต่ดองพี่น้อง
มีได้ลง
แล้วดองก็จะพ่อจะหาให้คลิป
เอามาเอามา
มามามา เพิ่มไปแล้วผู้นึง
มามาพี่น้อง
มันเดี๋ยวนะมั้ง
ดูต้นประเดะคุยต้นประเดะ
มึงน่าโต๊ะนะ
กรอบมันมองอ่ะ
บางเสียงอีเลย
หมูกรอบดีนะมึง
ครับ แต่
สู้
เฮียยำดีไปเลย
เห็นแล้วบอกหมูเฮาหมูกลุ่มนี่นะ
มึงกินแล้วไปอันนั้นเนาะไปเพิ่นมันตาเนาะ
มามองนี่มีชมไปแล้วเนาะพอดีแซ่บ
พอจะกิน
จะเขาเอาเซอร์
เพื่อมัน
ประเสริฐมาชู เฮ้ยอือผ้า
เอง
มึงโทรหาบ่
มึงไม่เสีย
อะไรเนี่ย เอามึงข้าวข้าวมึงนี้
แซ่บ
แซ่บ
เด็กตะลี่พวก
หัวยุ่งหลาย
พอดีแซ่บเลย
โอ้ตายแล้ว ตะลี่
เฮ้ย ยุ่งนี่เนี่ยยุ่ง
เดี๋ยวเรางาน
คุณมาค่ะคุณมา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มากินน้ำเดียวเด้อ
น้ำตาลลงด้วยบ่
น้ำตาลไม่มี
เลยจะมี
น้ำตาล ใช่ไหม
มันลูกใหญ่นะ
มันหวานลูกอะ
นี่มีหวานด้วยนี่สุกเค็มนะก็แล้ว
มันมีเพชรจู
กูจะว่าพอแล้วได้สำนีนะ
สึ